ตื่นเช้ามาให้ทำสิ่งนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับ ในทางฮวงจุ้ยเราเชื่อเกี่ยวกับศาสตร์ของพลังงานฮวงแปลว่าลมจุ้ยแปลว่าน้ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะส่งผลให้เรามีพลังงานได้ดีก็คือการเติมพลังใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตในวันแรก หรือว่าเราลืมตาตื่นมาปั๊บเนี่ยให้ทำสิ่งนี้ก็คือการอวยพรให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์นั่งสมาธิหรือแม้กระทั่งอวยพรให้ตัวเองว่าวันนี้จะมีทรัพย์มีเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตฉันอย่างมากมายเหลือเกินจะเปรียบเสมือนกับเราดึงพลังงานบวกๆหรือดึงพลังงานที่อยู่ในจักรวาลผืนนี้เข้ามาสู่ชีวิตของเราได้ดี การอวยพรของเราเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนแรกเป็นสิ่งที่ดี อย่าเพิ่งไปเสพข่าวลบคุยกับคนลบๆหรือว่าไปคิดเรื่องลบๆจะทำให้ทั้งวันนั้นมีแต่ความสุขไปตลอดชีวิตนั่นเองครับตัวอย่างคำพูดเช่นอยากได้เงินได้ทรัพย์เนี่ยเงินทองในจักรวาลหรือในโลกใบนี้มันหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลาอย่างง่ายดายเหลือเกินจนท่วมท้นทั้งร่างกายของฉันลักษณะนี้ก็เปรียบเสมือนกับเราดึงพลังงานถ้าหากเราอยากจะให้บ้านมีความสุขเราก็ไหว้พระสวดมนต์หรืออวยพรให้บ้านนี้มีความสุขบางทีพลังงานมันหมดเราก็ควรจะเชิญพระมาฉันในบ้านให้พลังงานในบ้านนั้นมีพลังงานที่สูงขึ้นนั่นเองครับและถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เข้าไปดู